สวัสดีครับ คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอมนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบแปด เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เริ่มต้นอย่างนี้ครับ หัวข้อที่ผักกาดหอมให้ไว้คือ รถไฟสมัยรห้าใช้มาแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี เริ่มต้นอย่างนี้ครับ โซเชียลนี่ร้อนฉ่ากันเลยทีเดียวนะครับ เมื่อวานนี้วันที่ สิบเจ็ด เมษายนเนี่ยแรปเปอร์สาวชาวไทย มิลลิ หรือว่าดนุภาคณาธีรกุลเนี่ยได้ไปขึ้นเวทีเทศกาลดนตรีโคเซล่าที่เมืองอินดิโอ รัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วก็ถือได้ว่าเป็นประวัติศาสตร์ทีเดียวที่ เป็นศิลปินเดี่ยวชาวไทยคนแรก ที่ได้ขึ้นไปแสดงผลงานบนเวทีระดับโลกเวทีนี้นะครับ อีกนัยยะหนึ่งก็คือ ซอฟต์พาวเวอร์ เนี่ยซึ่งเป็นแนวทางที่เกาหลีใต้เขาทำสำเร็จมาแล้วมากมายเลยทีเดียว แต่ว่าการมองงานแสดงของมิลลิเนี่ยคงต้องถอดเรื่องการเมืองออกไปก่อนนะครับ ไม่อย่างนั้นแล้วมันจะสับสนได้ คือแทนที่จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์มันก็จะกลายเป็นแค่ประเด็นให้ด่าทอกันในโซเชียลเท่านั้น ซึ่ง ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ อย่างเช่นเพจสามนิ้วเนี่ยเขาเอาไปสรุปว่าเพลงของมิลลิเนี่ยบ่งบอกถึงความเป็นกะลาแลนด์ เรียกว่าชังชาติไปซะทุกเรื่องนะครับ เช่นท่อนแรปที่สร้างความฮือฮาก็คือท่อนที่บอกว่าคนไทยเนี่ยไม่ได้ขี่ช้าง รถไฟฟ้า บี ที เอส ก็มีค่ะ ซับเวย์ก็มีค่ะ และเสาไฟกินรี ต้นละแสนละสิ รถไฟสมัยรห้าใช้มาแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี ท่อนนี้เป็นต้น และมิลลิเนี่ยก็ยังกินข้าวเหนียวมะม่วงโชว์ฝรั่งมังค่าเขาด้วยนะครับ เอาละครับ ทีนี้เราลอง มาไล่เรียงกันดูกันแล้วกัน ประการแรกเนี่ยอย่าเพิ่งไปเอาการเมืองไปแยกให้มิลลิอยู่ฝ่ายไหนฝ่ายไหนนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยครับ นอกจากว่าจะสร้างความขัดแย้งแบบไม่รู้จบซะมากกว่า ซึ่งก็ถูกของมิลลิเขานะครับ ฝรั่งหลังเขาบางคนเนี่ยยังคิดว่าไทยเนี่ยขี่ช้างอยู่เลยนะครับ จำเป็นเปอร์เซ็นต์น้อยเหลือเกิน คงจะเป็นฝรั่งในยุคที่สื่อสารด้วยโซเชียลแล้ว ไม่สนใจอะไรเลย นอกจากเรื่องของตัวเองเท่านั้นแหละครับ ประการต่อมาครับก็ถูกของมิลลิเขาคือเราเนี่ยมีรถไฟฟ้าเรามีรถไฟใต้ดินเหมือนกับที่ฝรั่งเขามีกัน ฝรั่งเนี่ยไม่มีข้าวเหนียวมะม่วงแต่เรามีนะครับ แต่ก็มีจุดที่มิลลิเนี่ยอาจจะพลาดอยู่นิดหนึ่ง หรือว่าคนที่แต่งเพลงนี้ อาจจะพลาดในเรื่องของข้อมูลซึ่งเป็นข้อเท็จจริง ถ้าหากว่าหาข้อมูลเพิ่มหรือว่าเปลี่ยนวิธีการสื่อสารในเพลงสมัยเนี่ยจะ perfect แล้วก็ไร้ที่ติทีเดียวนะครับ ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเนี่ยจึงทำให้งานที่ออกมา กลายเป็นงานแบบลวกๆทำให้ภาพรวมทั้งหมดเนี่ยมันไม่ลื่นไหลเท่าที่ควรนะครับ เอาอย่างนี้กันแล้วกัน รถไฟเนี่ย สมัยรห้าเนี่ยใช้มาหนึ่งร้อยยี่สิบปี ตรงนี้ไม่มีแล้วนะครับ ไม่มีแล้วครับคือถ้าเกิดจะสื่อสารเฉพาะประเด็นนี้ให้ตรงเนี่ยก็คือประเทศไทยเรามีรถไฟตั้งแต่สมัยรห้าถ้าแบบนี้เนี่ยมันจะเข้าใจได้ง่ายกว่าและมันก็ตรงกับข้อเท็จจริงมากกว่านะครับ รถไฟที่ใช้อยู่จนถึงทุกวันนี้เนี่ยเก่าสุดคือหลังจากปีพศสองพันห้าร้อยมาแล้วนะครับถ้าเก่ากว่านี้จะเป็นหัวรถจักรไอน้ำซึ่งเหลืออยู่เพียงไม่กี่คันและเขาก็อนุรักษ์เป็นของเก่าให้คนรุ่นหลังเนี่ยได้เห็นได้ศึกษาแล้วก็จะนำมาใช้เฉพาะในโอกาสสำคัญสำคัญเท่านั้นแหละครับ อย่าลืมนะครับ การอนุรักษ์เนี่ยมันคือสิ่ง ที่จะสะท้อนว่ามนุษย์เผ่าพันธุ์นั้นๆเนี่ยมีความเจริญด้านจิตใจแล้วหรือไม่มีแล้วมีแค่ไหน การบอกเล่าของมิลลิอาจจะต้องการสะท้อนในส่วนที่ล้าหลังซึ่งก็เป็นเรื่องจริงครับ ระบบรางของประเทศไทยเราเริ่มต้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าถือได้ว่าเป็นประเทศที่สองในเอเชีย ต่อจากอินเดียเลยนะครับ กิจการรถไฟไทยกับญี่ปุ่นเนี่ยก่อตั้งมาใกล้เคียงกันเลยถ้านับอายุก็ปาเข้าไปจะหนึ่งร้อยสามสิบปีอยู่มารอมารอแล้วนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยระบบรางของเราห่างไกลกับญี่ปุ่นและก็ชาติอื่นในเอเชียเยอะเหลือเกินเช่นเกาหลีใต้เช่นไต้หวันหรือจีนเป็นอย่างมากห่างกันเยอะครับ กำเนิดรถไฟไทยบางสายเนี่ยเพื่อต่อสู้กับการล่าอาณานิคมของชาติตะวันตกซึ่งเรื่องแบบนี้เนี่ย คนรุ่นหลังเนี่ยต้องศึกษานะครับหาไม่แล้วก็จะคิดจะพูดจะทำแต่เรื่องฉาบฉวยแค่นั้นซึ่งมันไม่พอ ทีนี้มาดูข้อมูลที่ควรจะรับรู้กันบ้างครับ ข้อมูลที่ว่านี้เนี่ยคือกิจการรถไฟเนี่ยเริ่มตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะครับนับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า จนกระทั่งสิ้น รัชสมัยของพระองค์ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ตอนนั้นเนี่ยเรามีทางรถไฟเปิดใช้เดินรถรวมทั้งหมด เก้าร้อยสามสิบสอง กิโลเมตร แล้วก็กำลังก่อสร้างแต่ยังไม่แล้วเสร็จอีก หกร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรด้วยกัน ต่อมาครับในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกนะครับก็มีทางรถไฟเปิดใช้ทั้งหมด สองพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลเมตร และอยู่ในระหว่างการก่อสร้างอีก สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลเมตร ต่อมาครับในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดนะครับพระองค์ทรงดำเนินรัฐประศาสโนบายในการบำรุงการคมนาคมเช่นเดียวกับรัชกาลก่อนๆ แต่เนื่องจากว่าสภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยกำลังปั่นป่วนอยู่ตอนนั้นนะครับเพราะฉะนั้นในการก่อสร้างทางรถไฟในสมัยนั้นจึงเป็นไปอย่างล่าช้ามีทางรถไฟเพิ่มขึ้นใหม่เพียงแค่ สี่ร้อยสิบแปด กิโลเมตรเท่านั้นเอง จากนั้นก็มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองสิ่งที่รัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามทำก็คือการเปลี่ยนกรมรถไฟหลวงให้กลายเป็นการรถไฟแห่งประเทศไทยในปัจจุบันนี้การพัฒนารถไฟไทยหลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นไปอย่างเชื่องช้าถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างเพราะอะไรครับ เพราะมันมีการคอร์รัปชันและก็การขาดทุนขององค์กรเกิดขึ้นนั่นเอง แล้วก็ผ่านมาหลายรัฐบาลกระทั่งรัฐบาลจากการรัฐประหารซึ่งนำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้ทำการปฏิรูประบบรางของประเทศครั้งใหญ่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับปรากฏว่ายังไงครับกทมเนี่ยมีรถไฟเพิ่มอีกหลายสายด้วยกัน ต่างจังหวัดก็มีรถไฟรางคู่เกิดขึ้น ซื้อหัวรถจักรใหม่ซื้อตู้โดยสารใหม่สถานีรถไฟใหม่เป็นแบบชานสูงทั่วประเทศคำถามคือชานสูงนี่คืออะไร ก็คือรถไฟมาถึงก็ก้าวเข้าสู่ตู้โดยสารรถไฟได้ทันทีนะครับไม่ต้องปีนบันไดเหมือนกับในอดีตคนขอนแก่นเนี่ยเขารู้เรื่องนี้ดีกว่าใครนะครับเพราะว่าสายอีสานเสร็จแล้วก็เปิดให้บริการหลายสถานีแล้วนะครับ ส่วนรถไฟความเร็วสูงนี่ก็สร้างไปเยอะแล้วซึ่งก็เป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าปัจจุบันเนี่ย ยังมีคนเข้าใจผิดคิดว่าสร้างไปแค่สามกิโลครึ่ง สามกิโลครึ่งที่ว่านี้เนี่ยมันคือการทำคันดินเพื่อสร้างรางนะครับเป็นการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากจีน และช่างไทยเนี่ยต้องเรียนรู้เพราะบ้านเราไม่เคยทำครับ เรื่องเสาไฟกินรีต้นละแสนเนี่ยแฉกันเยอะๆครับเพราะว่าน่าจะมีอีกไม่น้อยเลยทีเดียวแต่เด็กอย่าเข้าใจผิดว่าเพิ่งจะมีในรัฐบาลชุดนี้นะครับไม่ใช่นะครับ บอกกันก่อนว่าเรื่องโกงเนี่ย มันเป็นสันดานของนักการเมืองมานานแล้วนะครับทั้งระดับชาติและก็ระดับท้องถิ่นถ้าเราจะเปรียบเสาไฟกินรีกับการทุจริตจำนำข้าวคดี ที่บุญทรงคดีที่เสี่ยเปียงติดคุกคดีทุจริตบ้านเอื้ออาทรที่สร้างแล้วก็ปล่อยร้างเอาไว้จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่ามีเรื่องโกงอีกเยอะสามารถนำไปแรปให้ฝรั่งได้ฟังเลย พวกนี้มันโกงโดยสันดานนะครับโกงกันมาเป็นศตวรรษแล้วเด็กรุ่นใหม่โตมาในช่วงแปดปีของรัฐบาลประยุทธ์แล้วก็เห็นอะไรเยอะเฉพาะในช่วงนี้เท่านั้นแหละครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปทึกทักว่าเปลี่ยนรัฐบาลแล้วมันจะหมดไปนะครับ เสาไฟกินรีเอ่ย กินฟรีเอ่ยก็ยังจะมีต่อไปครับตราบใดก็ตามที่นักการเมืองยังกระสันที่จะเข้าสู่อำนาจนะครับการพัฒนาประเทศส่วนหนึ่งเกิดขึ้นได้ก็เพราะว่ามีรัฐบาลที่ดี แต่ส่วนสำคัญคือต้องมีพลเมืองที่มีคุณภาพด้วยนะครับ ซึ่ง ตอนนี้คงไม่จำเป็นต้องไปขยายความเยอะนะครับว่าคำว่าพลเมืองมีคุณภาพคืออะไร เอาแค่ว่ารู้หน้าที่ รู้สิทธิ์ รู้ในข้อเท็จจริงเพื่อประเมินเรื่องราวที่เจอในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้อง แค่นั้นพอก่อนนะครับเอาละครับเรามาเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพกันนะครับ